เป็นเรื่องราวของมนุษย์
ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อและสารเสพติด
เชิญรับชม
นี่ทางพระราชวังเนี่ยสั่งให้เราอะมาตามหาปีศาจไม่รู้ว่าปีศาจไปไหน เอ้าไอ้แดน เป็นไงวะเนี่ยเพื่อนเอ้า
ไอแดนเป็นไรไอแดนแดนเป็นไร
อย่างนี้ กูว่าไอ้แดนต้องโดนปีศาจเข้าร่างแน่นอน
เฮ้ย
ทำไงดีเนี่ย ต้องใช้วิชาที่อาจารย์ให้มา ยิน กระดาษมา
จัดไป
เอาปากกามา
อะไรนะ
ปากกา
ปากกา
เออปากกานั่นแหละถูกแล้ว
สีอะไร
ไอ้แดน เกิดวันที่ไหนไม่รู้แต่กูรู้ว่าเดือนธันวา ปี48หรือ49ไม่รู้นะ กูจะลงคาถาแล้ว พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมปลุก ไอ้เหี้ยแดนเกิดนี้ ใครทำไอ้แดนมันต้องขิด ต้องขิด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 ไปไม่มีที่จะเกิด อ้าว แดนเอ้ย ไม่ตื่น เอาไปไหมวะ
ที่มึงเอาไงเนี่ย
รอไป
โอ้ยเหี้ยพังพังหมดแล้ว
อย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้แดนไม่ได้เป็นโรคธรรมดาแน่นอน
แล้วมันเป็นอะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวกูขอเขียนใหม่อีกรอบนึง
จัดไป
เอ๊ะไอ้ยีน ยานของกูบอกว่า ไอ้แดน มันมีคำนี้ มันอ่านว่าอะไรวะ
โบ
เอาแล้วไง แสดงว่าคนชื่อนี้ต้องอยู่เบื้องหลังในการทำให้แดนกลายเป็นอย่างนี้แน่นอน มาเดี๋ยวกูจะเสกมนต์ให้มันฟื้น
แดน แดน เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเพื่อนไอ้เหี้ย
เปล่าเสียยาเฉย
เอ้า
แดน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อและงมงายกับสิ่งที่มองไม่เห็น และที่สำคัญอย่าคิดริลองสารเสพติดเพราะมันเป็นสิ่งไม่ดี
จบ